แล้วข้างในกะหวานหวานเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งนอว่าข้างในหมักเดือมันเลยโอ้สบายดีทุกคนมือนี้สิพาทุกคนมาเก็บหมักเดือสีพามาเบิ่งต้นหมักเดือมีหลายคนให้ความสนใจว่าหมักเดือหมักเดือยูนี่อาคือกันกับอาคือกันกับหมักอ่เดือบ้านเฮาหันแหละแต่ว่ายูนี่หักหน่วยไงเดี๋ยวเสียวให้เบิง่ง อยู่ีนหน่วยใหญ่แล้วด้านในก็จะขึ้นกันกำหมักเดือบ้านเฮาเดี๋ยวสิพามาเบิงเห็นบ่นาะหมักเดือซุกซำนี้ถือว่าได้ละแต่ว่าหมักเดือยอยู่ดีสิมีรสซาดหวานข้างในแล้วก็แซ่บ พี่น้องซ้ำนี่ถือว่าเอากินได้โอ oh. <Yeah. S 1> ้โมมอ้ยโอยโอายโ้ยอ้ยโอ้อออ้ย้้ ได้กะตาหนึ่งพี่น้องได้เต็มกระตาพอดีวา่าสีเบิดใกล้สีเบิ์ดงามและต้นอยากเดืองและปีหน้าพูดแหละปีนี้กะพอได้กิ่นอยู่แต่ว่าไลายเติบแล้วข้างในกะว่านหวาน,วาน เดี๋ยวสิแกะให้เบิงนอว่าข้างในหมากเดือมันเป็นเนว้อใดคือกันกจบหมากเดือบ้านเฮาตอนดิบก็คือกันต่างแต่ว่าหมากเดืออยู่นี่มันหน่วยใหญ่แล้วกว็ข้างในมันก็มีรสชาติหวานเดี๋ยวเขามาเบิงน้ำกันเนาะว่าข้างในเป็นเนื้อใดเดี๋ยวเขามาเบิงข้างในน้ำกันนะว่าหมากเดือสีนีมีรสชาติเป็นเนื้อใ ก็จะเป็นแบบนี้หวานแซ่บด้านในของมักเดือกก็จะเป็นแบบนี้